ในสถานการณ์ที่ไวรัสระบาดนะคะ ทุกคนเนี่ยมีโอกาสที่จะเสี่ยงติดเชื้อกัน ดังนั้นเราควรที่จะต้องล้างมือสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็สวมใส่หน้ากากอนามัย รวมถึงการเสริมสร้างภูมิต้านทานของร่างกายเราเนี่ยให้แข็งแกร่งอยู่เสมอค่ะ ทีนี้นะคะก็จะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งนะคะ ที่เราอาจจะเห็นว่าเขาเนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงเลย แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยภูมิต้านทานของเขาอาจจะไม่ได้แข็งแรง คนกลุ่มนี้ก็ได้แก่กลุ่มของเด็กนะคะ รวมถึงกลุ่มของคนสูงอายุนั่นเอง ดังนั้นกลุ่มนี้ก็มีโอกาสที่จะเสี่ยงติดเชื้อไวรัสมากยิ่งขึ้นนะคะ สิ่งที่จะทำได้ก็คือจะต้องพยายามดูแลตัวเอง แล้วก็เสริมสร้างภูมิต้านทานของร่างกายเนี่ยให้แข็งแกร่งนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่การนอนหลับให้เพียงพอนะคะ อย่านอนดึก รวมถึงการออกกำลังกายอย่างพอเหมาะนะคะคำว่าพอเหมาะคือไม่มากเกินไป เพราะว่าอาจจะทำให้ภูมิคุ้มกันเนี่ยลดลงได้นะคะ รวมถึงการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ โดยเน้นไปที่ในเรื่องของผักผลไม้นะคะ ที่ให้วิตามินแร่ธาตุและก็สารต้านอนุมูลอิสระนะคะ โดยเราก็เข้าใจได้นะคะว่าในเด็กบางคนนะคะ อาจจะไม่ทานผักผลไม้ หรือว่าในกลุ่มของผู้สูงอายุที่เคี้ยวไม่ได้นะคะ กลุ่มนี้ก็อาจจะได้รับสารอาหารที่ไม่เพียงพอนะคะ อีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีเนี่ยคุณอาจเลือกในเรื่องของอาหารเสริมนะคะ ที่สกัดเข้มข้นจากผลไม้หลากหลายชนิดนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะ ที่ช่วยให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่หลากหลายชนิด โดยไม่ต้องรับประทานในปริมาณมากนะคะ และนี่ก็เป็นอีกวิธีนะคะที่ช่วยให้เราเนี่ยดูแลคนที่ภูมิคุ้มกันไม่แข็งแรงนะคะ แล้วเราก็จะผ่านตรงนี้ไปด้วยกันค่ะ